Easy Map นวัตกรรมที่จะเปลี่ยนเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่าย เทศบาลตำบลวัดประดู่มีการขยายตัวจากชุมชนเมือง ทั้งภาคเศรษฐกิจและภาคสังคมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีสถานประกอบการในเขตพื้นที่จำนวนหลายแห่ง มีศูนย์การค้าขนาดใหญ่ โรงแรม คอนโด โชว์รูมรถทุกยี่ห้อ รวมถึงโครงการบ้านจัดสรรต่างๆ ก่อให้เกิดรายได้ด้านการจัดเก็บภาษีให้กับเทศบาลตำบลวัดประดู่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งล้วนนำมาใช้ในการพัฒนาท้องถิ่น ในการประเมินภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างของงานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน ฝ่ายพัฒนารายได้กองคลัง เทศบาลตำบลวัดประดู่ จากเดิมได้ใช้วิธีการค้นหาภาพถ่ายทางอากาศจาก Google Map Google Earth Google Street View และระบบการค้นหารูปแบบแปลนที่ดินของกรมที่ดิน มาประกอบการประเมินภาษี เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นที่จะต้องค้นหาข้อมูลจากหลากแหล่ง ทำให้เกิดความยุ่งยาก ภาพที่ได้ไม่ชัดเจน และมีความคลาดเคลื่อนไปจากความเป็นจริง ส่งผลให้เกิดข้อพิพาทระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนผู้มารับบริการอยู่อย่างต่อเนื่อง ประกอบกับปัญหาในการสำรวจและการใช้ประโยชน์ในที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เกิดการจัดเก็บข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน ทำให้ไม่สามารถจัดเก็บภาษีได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ และในบางพื้นที่การสำรวจเข้าถึงได้ยาก เป็นไปด้วยความลำบาก ต้องใช้เวลานาน เทศบาลตำบลวัดประดู่จึงได้มีการคิดค้นนวัตกรรม ในการให้บริการด้านสำรวจและการชำระภาษี เพื่อให้เกิดความสะดวกรวดเร็ว เที่ยงตรงและแม่นยำ โดยการนำอากาศยานไร้คนขับหรือโดรนมาใช้ในการสำรวจ จากศักยภาพอันโดดเด่นที่สามารถบินถ่ายภาพมุมสูง และสามารถเข้าถึงพื้นที่ที่ยากลำบาก ลดระยะเวลาในการสำรวจ และภาพถ่ายที่ได้มีความถูกต้องแม่นยำ ชัดเจน ทำให้การสำรวจง่ายยิ่งขึ้น เพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษี ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในนามของเทศบาลตำบลวัดประดู่ ที่ต้องการพัฒนาด้านนวัตกรรม ที่จะช่วยให้การบริหารจัดเก็บภาษีให้มีประสิทธิภาพ และให้ประชาชนเกิดความพึงพอใจในการรับบริการและการมีส่วนร่วม เพื่อนำรายได้ในการจัดเก็บภาษีมาร่วมพัฒนาท้องถิ่นให้เจริญก้าวหน้าต่อไป